เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ ผมกันอีกแล้ว แล้ววันนี้ผมก็ไปเจอ add-on Parasite ที่น่าสนใจอีก add-on หนึ่งเลยนะครับ add-on Parasite ตัวนี้นะครับผมแหวกแนวมากๆและนั่นก็เป็นสิ่งที่ผม ชอบสุดๆเลย สุดยอด มันมีทั้ง Infested Zombie มีพวกมอนต่างๆ ที่โดน Infested แต่ผมยังไม่ชัวร์นะว่ามีตัวอะไรบ้าง คือนี้มันเป็นแนว คือแบบเป็นแหวกแนวเลย คือพวกเนี้ยมันจะมีบอสอยู่ด้วย และนั่นก็เป็นเรื่องโปรดของผมเลยนะครับ ส่วนปืนที่ผมถืออยู่นั้น เอ่อ อย่าถือสาเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ใน add-on นี้ แล้วผมก็เอามาเพื่อ เอ่อ เคลียร์เว
เรามาเริ่มจากตัวแรกกันเลยดีกว่า นั่นก็คือ Paracrawler นั่นเอง ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Parasite ตัวเล็กนะครับ หน้าตาก็จะ เหมือนคล้ายๆแมงป่อง อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวผมนะ ก็ตัวนี้เนี่ยตัวเล็กแล้วก็มีความสามารถตีและติดพิษได้ damage ก็ ก็แรงอยู่พอสมควรนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัว male Paratoid กับ female Paratoid นะครับ ซึ่งสองตัวนี้ก็จะมีทั้งสองเพศคือเพศชายเพศหญิง ซึ่งสองตัวนี้เนี่ย มีความแตกต่างได้อย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งสองตัวนี้เนี่ย ซึ่งเวลาโจมตีจะให้เอฟเฟกต์ slowness แก่ศัตรู หรือตัวเราเองด้วยแหละ ถ้าโดนรุมแล้วก็ก็อย่าหวังจะรอดเลยนะครับ Parashooter ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผมถือว่า ชอบเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเนี่ยโหดีไซน์มันดูเท่หรูหรา คือตัว Parashooter เนี่ยมันจะทำการยิงธนูออกมาใส่เอ่อ สิ่งที่มันคิดว่าเป็นศัตรูก็ทุกตัวแหละ ไม่ว่าจะเป็นมอน creeper ซอมบี้ villager หรือไม่ก็ตัวเราเอง มันจะยิงธนูนะฮะ ตัวต่อมาก็จะเป็น Para Supporter ตัวนี้ก็จะ เป็นตัว support ที่ถือว่าค่อนข้างดีเมื่อเจอแบบศัตรูที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง ซึ่งไอตัวพวก Parasite พวกนี้เนี่ยเวลาแบบ summon ออกมาเนี่ยมันอาจจะมีสิทธิ์ถือของเหมือนกับซอมบี้แล้วก็ใส่ชุดเกราะเหมือนกับซอมบี้นะฮะ แล้วก็เวลาตีคุณก็จะได้รับเอฟเฟกต์เออ ไอนูซีอะไรสักอย่างผมก็จำไม่ได้นะครับ เป็นเอฟเฟกต์ที่ทำให้คุณแบบเวียนหัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นตัว support ที่ถือว่าดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็น Para Flyer นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวบินได้ตัวเดียวเลย ไม่ใช่ตัวเดียวนะฮะ เป็น เอ่อตัวตัวแรกที่บินได้ของซีรีส์ Parasite นะฮะ ซึ่งมันจะมีความสามารถในการยิงธนูใส่ ศัตรูนะครับ รวมถึงตัวเราเองด้วย ไอตัวนี้เนี่ยมาเวลามันบินและตกเนี่ย มันอาจจะได้รับ fall damage ซึ่งมันอาจจะเป็นบั๊กหรือว่าอะไรก็ไม่รู้ก็ ถ้าเอ่อผู้สร้างมาดูอยู่ก็ช่วยแก้ด้วยนะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็น Parabuther นะครับ ตัวนี้ก็ เป็นแบบแนว Parasite โหดๆ ซึ่งเวลาตีแล้วจะทำให้คุณแบบติด Wither นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ อันตรายสุดๆเลย ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปสู้เองเนี่ย ผมก็บอกเลยนะฮะ ผมขนาดผมยังเอาไม่ไหวเลย ถ้าผมเล่น Survival ใน Add-on นี้ผมจะตายหรือเปล่าก็ไม่รู้ ตัวต่อมาก็จะเป็น Para Rammer นะครับ ตัวนี้ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่คอย support เพื่อนนะครับ เวลาตีแล้วจะทำให้เออศัตรูหรือตัวเราจะได้รับเอฟเฟกต์ weakness นะครับ ทำให้ตัวเราอ่อนแอหรือตีเบาขึ้นนั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นพระ Para Bowler นะครับ ตัวนี้ก็จะมีความสามารถในการ ที พี ได้ แล้วก็ ระเบิดได้นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่ไปตีมันซะก่อนเนี่ย มันก็จะ ระเบิดตู้มนะครับ ตัวนี้ก็แนะนำให้อยู่ห่างๆไว้นะ
Yo Yolo We can be a friend. โอ้ โอ้ โอ้
ตัวต่อมาก็จะเป็น Para Turret นะครับ ตัวนี้ก็จะเปรียบเสมือนเป็นป้อมปืนให้กับเหล่า Parasite นะครับ เวลาที่มันเจอศัตรูเนี่ย มันก็จะคอยยิงลูกธนูใส่นะครับ แต่ก็อันตรายน้อยกว่าไอตัว Mini Shooter เยอะเลยใน แอดออน Parasite ตัวเก่านะครับ เพราะว่า Mini Shooter ใน แอดออนเนี่ย มันจะอันตรายมากกว่านี้ ผมหมายถึง แอดออนที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะ ไม่ใช่ใน แอดออนนี้นะ อีกตัวก็จะเป็น Para Worm นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหนอน แล้วมันก็จะมีความสามารถเลื้อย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 ไปมาเหมือนกับหนอนนะครับ แล้วมันก็จะให้เอฟเฟกต์ ติดพิษด้วยนั่นเอง ตัวนี้ก็อันตรายนะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นตัว Para Slammer ตัวนี้เวลาแบบมีศัตรูเข้าใกล้ มันก็จะกระแทกศัตรูแล้วก็ บวกด้วยเอฟเฟกต์ Harming นะครับ ทำให้ ผู้นั้นทำให้ศัตรูที่โดนเนี่ยบาดเจ็บแล้วก็ตายไปในที่สุด ซึ่งในตัวเนี้ยมันตีแค่สองทีเนี่ย Villager ก็ตายแล้ว คุณคิดดูถ้าผมไปโดนเนี่ย ผมจะ ตายหรือเปล่า หรือว่าโดนแค่ทีเดียวก็ตายแล้ว ทุกคนลองคิดเห็นได้นะครับ ตัว Para Strider นะครับ หรือว่าตัวต่อไปเนี่ย จะมีความสามารถยิงธนูใส่ศัตรูได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เหมือนกับตัวพวก Para Shooter หรือก็หรือ Para Flyer นะครับ ก็ใน add-on นี้จะมีตัวที่ยิงธนูอยู่ สาม ตัวนะคือ Strider Flyer แล้วก็ Shooter นั่นเอง โอเค เราก็มาอยู่ในส่วนของ Brute หรือว่าเป็นร่างที่สองของพวกมันนะครับ ก็เป็นร่างที่พวกมันเจริญเติบโตมา ซึ่งจะมีลักษณะที่เปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะเลยและค่อนข้างชัดเจน ซึ่งไอ้พวกนี้เนี่ยก็จะมีเอ่อความเอ่อร้ายกาจขึ้น มีความอันตรายเยอะขึ้น ตีแรงขึ้น ทำให้พวกมันเนี่ยเป็นตัวอันตรายนะครับ ถ้าเจอร่าง mutant เข้าไปเนี่ย ทุกคนอย่าหวังว่าจะรอดเลย ก็มาอยู่ในช่วงสุดท้ายแล้วของพวก Parasite นะคือช่วงของ mutate นั่นเอง ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นพวกตัวโตเต็มวัยแล้วนะครับ พวกมันก็จะมีการแตกก็จะมีความแตกต่างที่ชัดเจนจากตัว Brute แล้วก็ตัวธรรมดา ซึ่งพวกมันเนี่ยก็จะตัวใหญ่ขึ้น ดุขึ้น แรงขึ้น แล้วก็มีความเร็วนะครับผม พวกสัตว์ที่ติดเชื้อเนี่ยก็จะมีตอนนี้ทั้งหมด แปด ตัวด้วยกัน เริ่มจากวัว หมู ซอมบี้ แกะ spider creeper ไก่ แล้วก็หมาป่านะครับ หรือ wolf นั่นเอง ซึ่งไอ้พวกนี้เนี่ยก็ตีไอ้พวกนี้ก็จะทำการ attack เรานะครับ ก็ damage ก็จะเยอะหน่อย แต่ว่ามันฆ่าง่ายแน่นอนครับผม add-on นี้ก็จะมีบอสอยู่ สอง ตัวนั่นก็คือ Super Para Destroyer Boss กับ Mother Paraworm Boss นั่นเอง สองตัวนี้เนี่ย ไอตัว Super Para Destroyer Boss จะมีความถึกและความแรง ส่วนไอตัว Mother Paraworm Boss เนี่ยก็แรง แต่ว่าถึกน้อยกว่าตัว Super Destroyer นะฮะ โอเค แล้วเราก็มาถึงอาวุธพิเศษกันแล้ว เริ่มจากที่ Para Spencer Para Spencer ก็จะ craft โดยใช้เอ่อ Parasitic Bone ตัวนี้วางทับกันไปแบบนี้ตามที่เอ่อผมไม่นี่เลยนะครับ เอา Para Crystal ไว้ตรงนี้แล้วก็ Blaze Rod อีก สอง อัน
ไว้แบบนี้ก็จะเป็นก็จะได้เป็น Para Spencer แล้วนะครับ ถ้าคุณยังไม่พอใจเราก็ยังมี Parasource ให้อีก ซึ่งวิธีการ craft Parasource เนี่ยก็ใช้ เอ่อ Parasitic Bone อีกแล้ว เอ่อ แล้วก็ใช้ Parasitic Scale สอง อัน บวกกับ Base Slot อีก สอง อัน ก็จะได้เป็น Parasource แล้วนะครับผม และสิ่งหนึ่งเลยที่ขาดไม่ได้ สิ่งที่เราเอ่อจะ craft ต่อไปนี้นั่นก็คือ Super Para Destroyer Boss ซึ่งไอตัวไอตัวนี้เนี่ยมันจะสามารถ craft ได้โดยการใช้ Parasitic Blood สี่ อัน วางไว้แบบนี้ แบบนี้เออ แล้วก็ใช้ แล้วก็ใช้ Para Heart วางไว้ตรงนี้ และ Ender Pearl อีก สี่ อัน วางไว้แบบนี้ ก็จะได้เป็น Super Para Destroyer Boss เป็นที่เรียบร้อย
นอกจากสิ่งมีชีวิตและไอเทมเนี่ย มันก็ยังมี biome ใหม่มาให้อีกด้วยนะครับ นั่นก็คือ Parasitic Biome กับ Puzzle Violence นะครับผม ซึ่งมาแทนที่ ทะเลทรายแล้วก็ป่าซาวาน่านะครับผม เป็น เอ่อ เอ่อ biome ที่เต็มไปด้วย เอ่อ พวก parasite ทั้งหลายครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก mutant ถ้าคุณโชคดีเกินไป คุณอาจจะได้เจอตัว Mother Paraworm Boss ในพวกโซน เอ่อ Parasitic Biome ด้วยนะครับ ซึ่งพวกนี้ก็เกิดได้ตามธรรมชาติอยู่แล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงว่าพวกนี้มันจะไม่เกิดตามธรรมชาติ แล้วคุณจะเล่น Survival ไม่ได้ ไม่ต้องห่วงครับผม โอเค สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ